เปิดเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะที่โรงไฟฟ้าจะนะค่ะ
แค่นี้เหรอ
ลงมืออยู่บนเนี้ย
กำลังจะเข้ามาข้างในตามมาเลยตามมาเลย
ไม่ใช่คนเลย
คือบรรยากาศข้างในนะคะ
เข้าแล้วนะคะเข้าแล้ว
เอาหมวกกลับ
ถ่ายรูปก่อนได้เพราะว่าเดี๋ยวพอ ฟังบรรยายเสร็จแล้วเนี่ย มันจะร้อนเริ่มร้อนแล้วถึงว่าก็จะไม่ได้ ไม่ได้มีโอกาสได้เดินเข้า
นี่ก็เป็นบริเวณข้างหลังตึกนะคะ มีน้ำพุด้วย รักจังเลย
โอเคตายเราเลย อ่าค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ตึก อะไรคะ ตึกอะไรคะ
ตึกสัมมนา
ตึกประชาสัมพันธ์
เออตึกประชาสัมพันธ์
ค่ะ
โรงไฟฟ้านะจ๊ะ
แล้วทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่คะ
วันนี้เรามาเร็วเกินนะคะพอดีว่าเรานัดพี่วิทยากรไว้เก้าโมงค่ะ
สวย
แล้วก็เลยมาเดินชมวิวรอบๆก่อนนะคะ
ดูไปสิคะดูวิวรอบๆ
พี่เขาบอกให้มาถ่ายรูป
สวยมากค่ะ
ร้อนด้วย
ดิฉันเป็นเด็กที่นี่นะคะ แต่ไม่อยากทำงานที่นี่ค่ะ
Safety Health แล้วก็ Environment งานกลุ่มนี้มันจะอยู่ด้วยกันนะ Q ตอนหลังถ้าเอางานคุณภาพมาบวกเขาเรียกว่า คิว ซี สื่อสารนั้นมีการสื่อสารที่ดีเพื่อให้ บุคลากรได้รับทราบนโยบายเป้าหมายบอกว่าเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปชมบริเวณรอบๆนะคะของโรงไฟฟ้าจะนะค่ะ
น้ำไม่ได้ลึกหรอ
เพราะเขากลัวคนเลือดจากดินไง เห็นไหม เวลาที่มันจะเกิดคือว่าอีกห้าหกปีเราเราเห็นตรงนั้นนะอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเกิด leakage ที่เป็นช่องๆอย่างนั้นมันจะทางน้ำไหลลงเล็กๆก่อนต่อไปมันจะเพิ่มเรื่อยๆ landfill ก็ใช้พลาสติกแบบนี้เหมือนกันรองใต้พื้นของ landfill ใช่ การได้ง่ายด้วยเวลามันมีน้ำไหลเข้ามาจากภายนอกก็ไม่ได้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทหาดทิพย์นะคะ ได้ของขวัญด้วยขวดโค้กเป็นกระปุกออมสิน น่ารักมากเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตก
แต่ไม่รู้ว่าเราจะมาผิดงานหรือถูกงาน
แต่ว่า
เขาบอกว่าให้เอาขวดนี้ไปใส่น้ำโค้กเองนะคะ
แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาก็คือเรามาผิดงาน มีคน
ด้วยนะ
อ่าใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าตอนแรกตั้งใจจะให้ไหน
ลิ้นกับฟันพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกที ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกกินโครงโผลงมาเกาะโพรงนกเอี้ยง อ้อยอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คมกันขอเป็นเจ้าป่า ต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน แล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไป เธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไร